สวัสดีครับวันนี้เพจมะเดื่อฝรั่งบ้านสวนเอเดนเชียงรายนะครับ วันนี้จะพามาพันเชือกนะครับ ต้นมะเดื่อนะครับ พันเพื่อพยุงต้นนะครับ เวลาต้นเขาสูงขึ้นมานะครับ ระดับหน้าอกนะครับ หรือว่า ระดับเอวนะครับ ก็สามารถพันเชือกได้เลยนะครับ เรามาดูกันครับ ที่การพันเชือกนะครับ ผมก็จะขึงข้างบนก่อนนะครับ ขึงข้างบนก่อน ผมมี3กิ่งนะครับ ก็ขึง3จุดนะครับ ขึง3จุดแล้วก็ ปล่อยเชือกลงมานะครับ แล้วก็ เอาเชือกนะครับ มามัดตรงลำต้นนะครับ ตรงลำต้นตรงนี้ ผมจะมัดรวมๆไว้นะครับเพื่อนเนี่ยรวมๆนะครับ เพื่อให้เขา ต้นเขาใหญ่ขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องคอยมาเช็คตลอดนะครับว่า มันเต็มหรือยังนะครับ มันรัดโคนต้นหรือเปล่านะครับ หรือว่าเพื่อนๆมีแบบ วัสดุนะครับ มีสมอนะครับ ก็ตอกสมอนะครับ แล้วก็มัดตรงสมอก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมปล่อยเชือกลงมานะครับ แล้วก็มัดหลวมๆไว้นะครับ เสร็จแล้วก็พันนะครับ พันนะครับ เวลาพัน อย่าพันไปทับตรงตามันนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงที่ผลจะออกนะครับ อย่าไปทับมันนะครับ ให้อ้อมมาข้างหลังมันอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการพันให้ดูนะครับ พันห่างๆกันนะครับ ไม่ต้องถี่มากนะครับ เพื่อพยุงเฉยๆนะครับ เวลาลมมานะ แต่ในโรงมะเดื่อนะครับโรงเรือนนะครับ มันก็จะ ลมก็จะไม่ค่อยผ่านพัดเข้ามานะครับแต่ถ้าเพื่อนๆปลูกข้างนอกนะครับ แนะนำให้พันกิ่งนะครับ เวลาต้นประมาณสูงประมาณ80เซนนะครับ50-80เซนนะครับ ก็พันได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็พันแบบรวมๆนะเพื่อนเนี่ย รวมๆนะครับ เดี๋ยวไปสาธิตวิธีการพันกันนะครับ กดหยุดไว้เลย นะครับ ก็ผมจะมาพันให้ดูนะครับ ว่าพันยังไงนะครับ อันนี้กิ่งนะครับ ผมจะ ทิ้งไว้ 3-4 กิ่งนะครับ ถ้ามันโผล่ขึ้นมาอีกแล้วก็ เด็ดไปเลยนะครับ มันจะมียางสีขาวๆนะครับ เพื่อนๆ ถ้าโดนยางตัวนี้นะครับ ผิวหนังนะครับ โดนกับผิวหนังนะครับ มันจะเป็นแผลไหม้นะครับ แล้วก็เป็นสีดำนะครับ ทางที่ดีนะครับ เพื่อนๆให้ใส่ถุงมือนะครับ แล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวนะครับ เวลาพัน แล้วก็ใบของมะเดื่อเนี่ยครับ มันคันนะครับเพื่อนๆเวลา จะมาเด็ดหรือว่าจะมาอะไรก็ต้องใส่เสื้อแขนยาวด้วยนะครับ อันนี้มัดหลวมๆนะครับ มัดธรรมดาเลย ใครมีหมุดใครมีสมอนะครับ ก็ตอกลงดินได้เลยนะครับ มัดเป็นปมกระตุกไว้นะครับเพื่อนๆเวลามัดนะครับเพื่อนๆ เชือกด้านบนนี่ให้อย่าให้ตึงมากนะครับ ให้หย่อนๆแบบนี้นะครับ ให้หย่อนๆแบบนี้นะครับ อย่าตึงนะครับ แต่ก็ห้ามหย่อนเกินไปนะครับ แล้วก็มาพันนะครับ ให้หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนต้นมะเดื่อตามเข็มนาฬิกานะครับ ตรงนี้ มาดูข้างล่างนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้จะเป็นตามันนะครับเนี่ย จุดสังเกตจะเป็นสีเขียวอ่อนๆแบบนี้นะครับ เป็นปุ่มๆ ก็ให้พันหลบแบบนี้นะครับ หลบขึ้นมาแบบนี้ นะฮะ หลบ ผลแบบนี้นะครับ ถ้ามีผลก็จะพันง่ายหน่อยนะครับ เพราะว่า มันเห็นง่ายนะครับ แบบนี้นะครับ พัน แบบนี้นะครับ ไม่ต้องพันถี่มากนะเพื่อน แบบนี้นะครับ เป็นใบ <coughs> พันแบบนี้นะครับ ก็ให้อยู่ประมาณนี้ก็พอนะครับ ตรงนี้ดูยอดเขาดีๆนะครับ อย่าให้ไปพันยอด ก็เรียบร้อยแล้วครับ เวลาลมมานะครับ ก็ จะไม่หักนะครับ แบบนี้นะครับ นี้ก็ผมก็จะรีบทำนะครับ ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ นี่ครับ ผมก็จะโยงเชือกนะครับ อันนี้ผมมี3กิ่งนะเพื่อนๆ ผมจะเหลือไว้ประมาณ3กิ่งนะครับ 3-4 นะครับ ก็จะได้ผลผลิตที่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ลูกใหญ่เนาะ อันนี้พันธุ์ แบล็กแจ็คนะเพื่อนๆ อันนี้ใบสนิม เดี๋ยวก็จะมาเด็ดออกนะครับ ผมก็จะมัดจุกแบบนี้ไว้นะครับเพื่อนๆ สามมุมนะครับ 3กิ่งนะ ให้กิ่งของเขาออกไป ออกข้างๆนะครับ ไม่ให้เข้ามาติดกันเนาะ แบบนี้ เดี๋ยวก็จะดึงแบบนี้นะ กระตุกแบบนี้ก็ มัดได้เลยนะเพื่อนๆนะ ก็ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ต้นยังไม่ใหญ่ก็สามารถทำไว้ได้นะครับ เพื่อนๆ ทำเชือกรอเลยนะครับ ต้นประมาณความสูงประมาณ 50-80 เซนก็พันได้เลยนะเพื่อนๆนะ เพื่อที่จะไม่ให้กิ่งเขาหักนะครับ เป็นการพยุงกิ่งเฉยๆนะเพื่อนๆ ไม่ได้รับน้ำหนักอะไรนะครับ พยุงกิ่งให้ตั้งตรงนะครับ ไม่หักนั่นเอง โอเคครับ ก็สำหรับการสาธิตวิธีการพันเชือกมะเดื่อนะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพจ มะเดื่อฝรั่งบ้านสวนเอเดนเชียงรายนะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ